All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me?
สวัสดีครับวันนี้นะผมก็มาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้เรามีรถยนต์เข้ามาหนึ่งคันครับผมเป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส เครื่องยนต์ Euro โฟร์ นะครับผมเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลแล้วก็ที่สำคัญเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับก็สำหรับเกรด S นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับด้านหน้า ก็จะได้เป็นระบบไฟไฮโดรเจนธรรมดานะครับผมส่วน ด้านล่างนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้นะครับ ส่วนทางด้านกระจังหน้านะครับผมก็อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมอ่าเพราะว่าเดิมทีเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าพลาสติกธรรมดานะครับผมส่วน สีรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเดิมสวยๆเลยนะครับผมได้เป็นสีเทาเข้มสีหายากอีกด้วยนะครับ อ่ะมาดูเรื่องทางด้านของล้อแม็กนะครับอันนี้ก็เป็นล้อแม็กที่เจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับผมถ้าไม่ถูกใจก็อยากจะเปลี่ยน ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าเดี๋ยวทางเรารีบร้อนแต่เราก็จะเปลี่ยนไว้รอก่อนนั่นเองนะครับ อ่าด้านข้าง ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรง ประตูนะครับอาจจะยังไม่ได้อยู่ตรงมุมกระจกนั่นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นแคปเปิดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโลโก้สเปคแคปพวกนี้นะครับอันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้าง ตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับ ว่าจะสวยจะงามขนาดไหน อ่ะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็น All New Open Cab เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์ค แล้วก็ดูตามโครงสร้างขอบประตูซีลกาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตามน็อตประตูพวกนี้นะครับผมก็ยังไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับแล้วก็จะมาเป็นทางด้านทางนี้นะครับผมเราก็ลองดูกัน ได้เลยนะครับผมว่ารถไม่มีการซ่อมการเคลมมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตามเนี่ยพวกเนี้ย นะครับผมขอบประตูต่างๆเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พวกเบาะพวกอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ ค่อยเข้าไปรับชมภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็มาดูสำหรับด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็จะเป็นท้ายเดิมอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือเปิดก็เป็นมือเปิดดำนะครับแล้วก็มีการติดตั้งแม็กไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วน เรื่องท่อนะครับท่อด้านล่างก็จะมีเป็นแบรนด์ของที่เขาติดสติกเกอร์ตรงกระจกมานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดล้อพวกอะไรพวกนี้เป็นล้อชุดเดียวกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น หมวกแก๊ปหลังคานะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาให้นะครับผมสีโดยรวมก็คือโอเคนะครับผมว่าจะเป็นพวก รอยเม็ดอาร์คตามข้อกระบะอะไรต่างๆนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็สำหรับภายนอกคงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมออปชั่นด้านในกันนะครับ อ่ะครับผมก็สำหรับภายในนะครับคันนี้ ก็จะมาในรุ่นของเกรด S นะครับเกรด S โฉมนี้นะครับผมก็จะยังไม่ได้มีถุงลมนิรภัยมานะครับผมส่วนคอนโซลกลางนะครับผมเนี่ยก็คือไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับผมแล้วก็ตรงจุดตรงกลางนะครับถ้าเป็นตัว L ขึ้นไปก็จะได้เป็นเกะเปิดปิดนะครับแต่พอเป็นเกรด S ก็จะเป็นหลุม ธรรมดานะครับผมยังไม่มีเกะเปิดปิดแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ก็ได้มีการเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับเป็นจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยส่วนระบบแอร์ปรับ แมนนวลทั่วไปนะครับแล้วก็ เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับก็เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเงียบและที่สำคัญนะครับผมเลขไมล์ของเราได้ ดำเนินไปเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นรถบ้านที่ซื้อเข้ามานะครับผมเราก็เลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะก็สำหรับภายในนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านบนฝ้าเพดานนะครับผมตามแผงประตูตามคอนโซลเบาะด้านหลังนะครับ ก็คือยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ลองดู รอบๆกันนะครับก็เดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมเราก็จะมาในรุ่นของเครื่องยนต์ยูโรโฟร์นะครับก็คือฝาครอบวาล์วจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องจะได้ทำการย้ายไปอยู่ด้านล่างแล้วนะครับส่วนโครงสร้างต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงคันหน้าแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะครับผมยังไม่มีร่องรอยการเคลมใดๆมาเลยนะครับ สวยทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับผมสวยทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวปิดท้ายและเดี๋ยวสรุปรายละเอียดให้ฟังกันนะครับว่าข้อมูลรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม อ่ะก็สำหรับ คันนี้นะครับผมเราก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New Captia นะครับเครื่องยนต์ Euro โฟร์ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับผมมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ยังจะเป็นรถบ้านซื้อเข้ามาอีกด้วยนะครับ สำหรับราคานี้พิเศษนะครับผมเราก็มีส่วนลดให้ในคลิปนี้นะครับมีส่วนลดให้ถึง สองหมื่น บาทด้วยกันก็จะเหลืออยู่ที่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทนะครับผมสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ